แฟนๆเตรียมเฮ พระเอกตัวพ่อโพสต์ชวนลุ้นให้รอข่าวเซอร์ไพรส์สำหรับคู่ของพระเอกตัวพ่ออย่างเคลลี่ธนะพัฒน์กับแฟนสาวตระกูลดัง พลอยพลอยไพลิน ภมรมนตรี หวานไม่แผ่วเลยค่ะ ที่มักจะออกมาสาดความหวานให้แฟนๆได้ชื่นชม โดยทั้งคู่คบหาดูใจกันมาได้ประมาณ 1 ปีกว่าๆแล้วค่ะ รักและใส่ใจดูแลกันเป็นอย่างดี แม้ว่าทั้งสองคนจะมีอายุที่ห่างกันกว่า 10 ปี แต่ก็ว่าไม่เป็นปัญหาอะไรเลย เพราะว่าที่ผ่านมานั้นทั้งคู่ก็มีความเข้าใจกันเป็นอย่างดี ล่าสุดเคลลี่ก็ได้ออกมาโพสต์ชวนลุ้นให้แฟนๆนั้นรอเซอร์ไพรส์ โดยเคลลี่โพสต์ภาพคู่พลอย พร้อมระบุว่า waiting for my surprise #Dolcetto Cafe #Aka Restaurant Bangkok งานนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าทั้งคู่จะเซอร์ไพรส์อะไร เอ๊ะ หรือว่าจะมีข่าวดีเรื่องแต่งงาน เอาเป็นว่ารอลุ้นกันต่อไปนะคะ แต่ที่แน่ๆก็คือต้องเป็นเรื่องที่ดีงามอย่างแน่นอน โอ้ยตื่นเต้นรอแล้ว